เก้า อาหารแก้ไข้หวัดคัดจมูกมีอะไรบ้าง ลองมาดูกันนะครับ หนึ่ง ซุปไก่ร้อนๆ งานวิจัยพบว่าซุปไก่มีฤทธิ์ยับยั้งการเคลื่อนที่ของเม็ดเลือดขาวชนิดที่เรียกว่านิวโทรฟิลไปยังเนื้อเยื่อปอด ทำให้ลดกระบวนการอักเสบในปอดและลดการไอได้ รวมถึงต้มยำไก่ แกงไก่ ยังมีสมุนไพรที่ช่วยต้านหวัดอยู่อีกหลายชนิดนะครับ ต่อมาเป็นอาหารรสเผ็ด อาหารที่ช่วยให้จมูกโล่ง หายคัดจมูก ก็คืออาหารรสเผ็ดร้อนที่มีพริกเป็นส่วนประกอบ ไม่ว่าจะเป็นพริกขี้หนู พริกชี้ฟ้า พริกแห้ง รวมไปถึงพริกไทย และสมุนไพรเผ็ดร้อนอื่นๆ แต่ไม่แนะนำให้กินเยอะ หากมีโรคประจำตัวเกี่ยวกับกระเพาะอาหารนะครับ สาม กระเทียม ยาสมุนไพรชั้นดีช่วยลดอาการหวัดได้ เมื่อมีอาการหวัดให้นำกระเทียมหนึ่งกลีบเล็กมาหั่นเป็นชิ้นบางๆ แล้วใช้ช้อนบี้ให้แตก เติมน้ำร้อนลงไปหนึ่งถ้วย ปิดฝาทิ้งไว้ห้านาที จากนั้นเติมน้ำผึ้งและมะนาวเล็กน้อย ดื่มวันละสองถ้วย จะช่วยบรรเทาอาการได้ เพราะกระเทียมจะช่วยป้องกันและรักษาไข้หวัดได้เป็นอย่างดี สี่ น้ำเปล่า น้ำสมุนไพร แน่นอนว่าน้ำที่ดีที่สุดก็คือน้ำเปล่า แต่แนะนำว่าไม่ควรดื่มน้ำเย็นจัด ซึ่งจะทำให้เจ็บคอและไอมากขึ้น ควรจิบน้ำอุ่นหรือน้ำสมุนไพรอุ่นๆ ตลอดเวลาอย่างเช่น น้ำตะไคร้ น้ำมะตูม น้ำใบเตย น้ำเก๊กฮวย จะช่วยให้ชุ่มคอบรรเทาอาการไอ และละลายเสมหะ จะช่วยให้อาการเจ็บคอทุเลาและฟื้นตัวได้เร็วขึ้นนะครับ ห้า ผลไม้วิตามินซีสูง วิตามินซีป้องกันหวัดได้ ถ้ารู้ตัวว่าร่างกายไม่ค่อยแข็งแรง ติดหวัด เป็นหวัดง่าย ก็ต้องกินผักและผลไม้ที่ให้วิตามินซีมากๆอย่างเช่น ส้ม มะละกอสุก มะม่วง ฝรั่ง สับปะรด ส้มโอ ชมพู่ พุทรา มะขาม แตงโม เป็นต้น หก ขิง ช่วยขับเหงื่อ มีฤทธิ์แก้หวัดเย็น หวัดเย็นก็คือความรู้สึกหนาว มีไข้ต่ำ ไม่ค่อยมีเหงื่อออก มีเสมหะ มักเหลวใส และยังช่วยบรรเทาอาการปวดท้อง ท้องอืด และข้ออักเสบได้อย่างน่าอัศจรรย์อีกด้วยนะครับ เจ็ด น้ำผักผลไม้สด ทานเสริมวิตามินได้ แต่ควรเลือกผลิตภัณฑ์ที่น้ำตาลน้อยหรือไม่มีน้ำตาล หากสะดวกก็แนะนำว่าให้คั้นกินเอง โดยแนะนำแครอท ผักใบสีเขียวจัด ส้ม ฝรั่ง องุ่น แคนตาลูป มะละกอสุกเป็นต้น เพราะอุดมไปด้วยสารต่อต้านอนุมูลอิสระ จะช่วยกำจัดสิ่งแปลกปลอม และเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกาย ป้องกันการติดเชื้อ แปด ชาร้อนๆ ล้วนมีสารโพลีฟีนอล สารแอนตี้ออกซิเดนต์ในพืชที่ช่วยลดอาการติดเชื้อ ทำให้เยื่อบุโพรงจมูกชุ่มชื้น หายใจสะดวก ควรชงชาในน้ำร้อน ตั้งทิ้งไว้ราวหนึ่งนาที จะดึงดูดคุณสมบัติแก้หวัด ชาได้ดีที่สุดนะครับ และสุดท้าย เก้า โยเกิร์ต มีการศึกษาพบว่าโยเกิร์ตช่วยเพิ่มการทำงานของเซลล์เม็ดเลือดขาว และช่วยเพิ่มสารสร้างแอนติบอดีบางชนิดได้ แนะนำให้เลือกโยเกิร์ตแบบธรรมชาติ ชนิดไขมันต่ำ น้ำตาลน้อย และมีจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ ซึ่งยังมีชีวิตอยู่ จะได้ประโยชน์อย่างเต็มที่นะครับ นอกเหนือจากเมนูเหล่านี้ ไม่ควรมองข้ามการดูแลขั้นพื้นฐาน กินยาตามแพทย์สั่งอย่างสม่ำเสมอ และกินอาหารให้ครบห้าหมู่ พักผ่อนให้เพียงพอ เพื่อเพิ่มภูมิต้านทานให้กับร่างกาย จะได้ไม่ป่วยซ้ำ หรือป่วยง่าย ที่สำคัญควรฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่ ตามวงรอบด้วยนะครับ